ครับหลักการการ terminate license นะครับ ที่เป็นกรณีที่เป็น HID นะครับ หรือแม้กระทั่งการลงตัว license ใหม่นะครับ เข้าที่ตรง license นะครับ เลือกนะครับ generate HID ในกรณีที่เราต้องการส่งค่านะครับของคอมพิวเตอร์เรานะครับ เพื่อให้ทางเมืองนอก ส่งเป็นโค้ด key มาให้นะครับเรากดเลือก เราจะเลือกที่โฟลเดอร์ที่เขาให้ default มาก็ได้นะครับ มันจะอยู่ที่ตัว drive C Verify tool 10.5 pin แล้วก็ certificate แล้วก็เป็นชื่อนะครับ นี่ตัวอย่างคือชื่อของเครื่องผมนะครับ ผมกด generate นะครับ ก็จะบอกว่า generate เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราจะไปดูตรงตำแหน่งของตัวนี้ก็คือจะอยู่ใน drive C นะครับ ก็จะอยู่ใน drive C ก็จะคือไฟล์ตัวนี้นะครับเขาก็จะลิงก์ไปที่ pin ตัวนี้ drive C นะครับ เราก็ก๊อปตัวนี้แหละครับ แต่ว่าเราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วก็zip ไฟล์แล้วก็ส่งมาให้ทางตัวแทนจำหน่ายนะครับ แต่ถ้าในอีกกรณีหนึ่งในกรณีที่เป็น license หมดอายุเราจะต่อนะครับจะต่อ license เลือกไปที่ license registration นะครับ แล้วเราก็มา browse นะครับ browse ไฟล์ที่เขาให้มานะครับ ก็คือยกตัวอย่างในกรณีที่มันเป็น license ต่างๆนะครับพอดีตัวนี้ผม license ผมเก็บไปแล้ว อันนี้คือ license ของผมนะครับ Open นะครับ ก็คือขึ้นมาแล้วก็ install นะครับ แต่ถ้า install ไปแล้วนะครับ license ก็จะบอกว่า license นี้ถูก install ไปแล้ว ถ้าไม่ตรงกับเครื่องของตัวเองนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่ license มันยังไม่หมดอายุนะครับ กรณีนี้คือผม install ไปแล้วเมื่อวันที่ 15 นะครับ ให้เรา terminate ก่อนนะครับ ก็คือเหลืออาจจะเหลือ 2 วัน 3 วันนะครับ ให้เรากด terminate ก่อนนะครับแล้วพอ terminate เสร็จปุ๊บนะครับ ไฟล์ตัวนี้เราค่อยมาเลือก browse install license ใหม่นะครับ install อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้ install success ได้นะครับ